ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียน โอเคนะครับพร้อมแล้วเรามารับชมเนื้อหากันได้นะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับข้อมูลข่าวสารนะครับว่ามันคืออะไร นะครับนักเรียน เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่สื่อสารความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ โดยได้จัดไว้ในรูปแบบเอกสารหนังสือพิมพ์แผนผังแผนที่ภาพวาดภาพถ่ายฟิล์มการบันทึกภาพหรือเสียงนะครับหรือเป็นการบันทึกโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนักเรียนมันก็คือ ตัวอย่างนะครับของสื่อที่เรานะครับจะได้รับข่าวสารจากตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็คือความสำคัญของข้อมูลข่าวสาร นะครับ ข้อมูลข่าวสารมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในยุคปัจจุบัน เพราะทำให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้คนทันต่อเหตุการณ์ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ นะครับ แหล่งข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่เราจะรู้จักกันนะครับก็คือสถานที่ที่สามารถให้ข้อมูล ที่เราต้องการเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการทำงานและกิจกรรมอื่นๆนะครับส่วนแหล่งที่มาของข้อมูลก็จะมีอยู่มากมายนะครับหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นนะครับโทรทัศน์วิทยุ อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับหนังสือห้องสมุดนะครับเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะให้ข้อมูลแตกต่างกันไป นะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะสืบค้นข้อมูล หรือหาข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ให้นักเรียนเลือกใช้ตามประเด็นที่เราต้องการศึกษานะครับนักเรียน ต่อมานะครับก็คือประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ มันก็จะมีประโยชน์นะครับอยู่หลายอย่าง เช่นนะครับ เพื่อป้องกันกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้านะครับเช่นการฟังข่าวพยากรณ์อากาศจากสื่อต่างๆ ทำให้เรานะครับทราบสภาพอากาศของวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร 2. เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นนะครับเราฟังวิทยุโทรทัศน์นะครับมาพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองให้เพิ่มขึ้น นะครับ 3. เพื่อการดำรงชีวิตและการเตรียมตัวรับสถานการณ์ประจำวัน นะครับยังไงเช่นนะครับ ราคาน้ำมันที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะทำให้บุคคลได้ เตรียมตัวรับมือ กับค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะมีราคาแพงขึ้นหรือว่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็คือเพื่อการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ นะครับ ก็คือ การคิดค้นนวัตกรรมนะครับ หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เป็นผลมาจากการใช้ข้อมูลข่าวสารทั้งนั้นนะครับ เช่นการประดิษฐ์รถยนต์นะครับ ประหยัดพลังงาน เกิดขึ้นจากการติดตามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ราคาน้ำมัน และปริมาณน้ำมันที่คาดว่าจะเหลืออยู่ในโลกนะครับ ต่อมาก็คือการวางแผนพัฒนา เช่นนะครับจำนวนประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป จะเป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนด้านสาธารณูปโภค เช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ ครับต่อมาก็คือการเลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับนักเรียน ข้อ1นะครับต้องคำนึงถึงความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ นะครับ ข้อ2คำนึงถึงความทันสมัยนะครับไม่เก่าจนเกินไป หรือว่าไม่ใหม่จนเกินไปเชื่อถือไม่ได้นะครับ ข้อ3ความชัดเจนนะครับมีแหล่งอ้างอิงไหม ข้อ4ความเหมาะสมนะครับว่าเราใช้เนื้อหา ข้อมูลนั้นเหมาะสมหรือไม่ข้อ5จริยธรรมนะครับนักเรียน ครับทีนี้นะครับข้อควรระวังในการรับข้อมูลข่าวสารนะครับนักเรียน ในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ควร ระมัดระวังนะครับเพราะจะมีมิจฉาชีพออนไลน์นะครับเข้ามาใช้ช่องทางนี้เพื่อในการหลอกลวงผู้อื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน การแชร์อะไรก็แล้วแต่นะครับนักเรียนจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับผม สรุปนะครับข้อมูลข่าวสารคือ แหล่งข้อมูลที่มีอยู่มากมายนะครับทั้งให้ความรู้ ความบันเทิง ข่าวสารหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีทั้งภาพและเสียงที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับนักเรียน สรุปประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารทำให้ได้ความรู้ สามารถทราบเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล่วงหน้า นะครับ เพื่อวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเพื่อวางแผนพัฒนาสิ่งต่างๆนะครับนักเรียน สรุปการเลือกรับนะครับและการใช้ข้อมูลอย่างเหมาะสม การเลือกรับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็มีเนื้อหาเหมาะสมกับวัยนะครับ เราก็จะเห็นตามทีวีนะครับนักเรียน ก่อนที่จะมีรายการอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีคำแนะนำ ว่ารายการนี้เหมาะสมกับนักเรียนหรือไม่นะครับ สุดท้ายนะครับก็เช่นเดิม แบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับ ข้อ1นะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างแหล่งข้อมูลมา5ชนิด ข้อ 2 การติดตามข้อมูลข่าวสารมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เวลานักเรียนตอบคำถามนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนทำให้เป็นระเบียบนะครับ เช่นเคย เมื่อใครทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ สามารถส่งได้เลยนะครับ นักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ